โปรดทราบที่สถานีนครปฐมที่สถานีนครปฐม ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่ 1120นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีนครปฐมสู่ปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ